เรื่องเล่าหลากตำนานคืนนี้ ดิฉันขอพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่เหรียญทรงผนวช เหรียญที่สร้างจากเจตนาบริสุทธิ์ และกลายเป็นปาฏิหาริย์กลางวิกฤต ย้อนไปปีพุทธศักราช 2499 ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระชนมายุเพียง 29 พรรษา ทรงตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร ทรงศึกษาพระธรรมอย่างเงียบสงบเป็นเวลา 15 วัน ภาพของในหลวงภูมิพลในผ้าเหลือง ตราตรึงใจพสกนิกรตราบนิรันดร์ 50 ปีต่อมา ปี 2550 เพื่อเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา รัฐบาลและวัดบวรนิเวศได้ร่วมกันจัดสร้างเหรียญที่ระลึกทรงผนวช พ.ศ. 2550 โดยออกแบบย้อนยุคให้เหมือนกับเหรียญรุ่นแรก พระบรมฉายาลักษณ์ขณะทรงผนวช ประทับนั่งสมาธิเต็มองค์ จีวรเรียบไม่มีเครื่องทรง ไม่มีอาภรณ์กษัตริย์ ทุกเส้นสายบนเหรียญสะท้อนความสงบ ด้านหลังเหรียญเป็นพระเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุ กลางกรอบวงที่จารึกข้อความบอกปีแห่งการทรงผนวช มีบันทึกว่าก่อนจะมีการจัดสร้างเหรียญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้มีพระราชดำรัสว่า เหรียญนี้ไม่จำเป็นต้องมีห่วง เพราะไม่ใช่เครื่องรางของขลัง แต่คือสิ่งเตือนใจ เตือนให้คนไทยรักชาติรักศาสนา ให้ตั้งมั่นในความดี แม้ไม่มีห่วงคล้องคอ แต่ก็คล้องใจทั้งแผ่นดิน พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ณวัดบวรนิเวศ มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกอันศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร มีพระเถระผู้ใหญ่ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ มีการอัญเชิญเทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้มาร่วมอำนวยชัยมงคล ให้เหรียญนี้เป็นสิริมงคลสูงสุดแด่ผู้ครอบครอง ให้แคล้วคลาด ปลอดภัย เจริญรุ่งเรือง มีสิริมงคล ปี 2563 ถึง 2565 โรคระบาดร้ายแรงโควิด-19 ทำให้ทั้งโลกหยุดนิ่ง คนไทยจำนวนมากตกงาน ลำบาก ขาดรายได้และสูญเสียชีวิตจำนวนมาก แต่กลับมีกลุ่มหนึ่ง หาที่ยึดทางจิตใจได้ หยิบเหรียญทรงผนวชปี 50 ขึ้นมา นั่งพนมมือสวดมนต์ขอพร เพราะเกิดความทุกข์ทั้งกายและใจอย่างมาก และสิ่งที่ตามมาคือเรื่องเล่าแห่งปาฏิหาริย์ลึกลับ มีเรื่องเล่ามากมายเกิดขึ้น คนค้าขายไม่ดี กลับมียอดสั่งซื้อพุ่ง เพราะได้สติปรับมาทำออนไลน์ คนว่างงานได้งานใหม่ เพราะมีบางหน่วยงานเปิดรับและช่วยเหลือ ส่วนทางเกษตรกร เพาะปลูกบางชนิดก็ได้ผลดีเกินคาด ส่วนนักเรียนนักศึกษา สอบติดมหาวิทยาลัย และสอบบรรจุรับราชการได้สำเร็จ และมีผู้ปฏิบัติธรรมนำเหรียญนี้มาวางหน้าตักทำสมาธิ และรู้สึกจิตสงบลง บ้านที่เคยมีแต่เรื่องร้อนใจกลับเย็นลง บรรยากาศในครอบครัวก็มีแต่เสียงหัวเราะ หลายคนกล่าวเช่นนั้น ไม่ใช่เพราะความขลัง แต่เพราะพลังของความดีงามที่เหรียญนี้สื่อออกมาทำให้ใจแน่วแน่ และมีสติมีพลังจะต่อสู้ต่อไป ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสร้างทุกอย่างด้วยความรัก พระองค์ไม่ทรงต้องการให้ประชาชนงมงาย แต่ทรงต้องการให้ประชาชนมีกินมีใช้ไม่ยากจน เมื่อคนไทยกินอิ่ม มีอาชีพ มีคุณธรรม ประเทศชาติก็จะไม่วุ่นวาย โจรก็จะไม่มี เพราะคนไม่มีเหตุจะต้องทำชั่ว เรื่องเล่าหลากตำนานในวันนี้ อาจไม่ได้ทำให้ท่านมีโชคลาภทันที แต่อาจเตือนให้ท่านระลึกถึงพระบารมีของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงวางรากฐานศรัทธาไว้ให้เราทุกคน ผ่านเหรียญเล็กๆหนึ่งเหรียญ เหรียญทรงผนวชปี 2550 คือของที่ระลึก แต่กลายเป็นของล้ำค่าในหัวใจของคนไทยทั้งแผ่นดินมาจวบจนถึงทุกวันนี้
ขอบคุณที่รับฟังในบทความนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์เรื่องราวดีๆ เหล่านี้ออกไปให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักได้ฟัง และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าตำนานในตอนต่อไปค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องเล่าหลากตำนานเรื่องใหม่ ที่จะมาสร้างจินตนาการให้คุณได้ติดตาม วันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ